กระบะปีใหม่ไมล์น้อย revo 2.4 ตัว Mid SmartCab Prerunner ค่ะคุณพี่ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกียร์ manual ไมล์30,000 ปี 2022 ตัวรถเนี่ยมือเดียวประวัติศูนย์เดิมโรงงานน่าใช้งานมากๆนะคะ 549,000 เท่านั้นเลยได้รถใหม่ๆ สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละหมื่นต้นๆ ท่านใดสนใจอย่าพลาดรับชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านที่กำลังมองหารถยนต์มือสองหรือว่ารถกระบะมือสองไว้ใช้งาน วันนี้จัดมาให้รับชม1คันต้องบอกเลยว่าเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพน้องๆป้ายแดงคุณพี่ขาจัดเป็น Toyota Revo 2.4 ตัว Mid นะคะ เป็น Smart Cab Prerunner นะคะ เป็นเกียร์ manual นะ ปี 2022 เลขไมล์39,000 โลนะคะ ราคา 549,000 บาท บอดี้สีดำเดิมโรงงานรถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่ารถที่บริษัทเรามีบริการตรวจรถให้ทุกจุดมากกว่า 215 จุดนะคะ มีใบเซอร์การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะ มีเอกสารให้ดูนะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปีเต็มพี่ๆนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นรถประวัติศูนย์ warranty ศูนย์เหลือๆเลยโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0918820616 นะคะ หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามได้ ต้องบอกเลยนะว่าสภาพตัวรถนี่สวยมากนะเป็นรถมือเดียวนะคะ ออปชันนี้ให้มาครบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าจอนะคะ กล้องถอยนะพี่ๆ แล้วก็ที่สำคัญเนาะมีหน้าจอทัชสกรีนมาให้ได้เป็นเกียร์ manual ใครที่เป็นสาวกกระบะเกียร์ manual นะคะจัดได้เลยรุ่นนี้ขนง่ายบรรทุกง่ายนะคะ ใส่ของได้นะ แล้วก็ขนคนได้ด้วยนะคะใครที่หาไว้ใช้งาน เดี๋ยววันนี้น้องอันพาชมนะคะพี่ใดที่สนใจนะ สีดำตอนนี้นะ ถ้าเป็นเกียร์ manual นี่มีคันเดียวนะคะ แล้วก็เบอร์ด้านล่างกับลายด้านล่างนี่ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าจะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น LED ให้หมดเลยนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยจัดมาให้แล้วเป็น Full LED นะคะ เซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งนะ กระจังหน้าโครเมียมเดิมโรงงานนะคะป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครภาษีพรบจัดเตรียมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องห่วงนะคะแม็กเดิมอลลอยนะคะคันนี้รัดมาให้แล้วนะคะ ตัวยางเนี่ยนะยางเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยนะคะเป็นยางดันลอปปี 22 ยางพร้อมรถนะคะ ดอกยางเยอะๆดิสเบรกคู่หน้านะ ตัวรถเนี่ยวิ่งน้อยนะ ยางเขาก็เลยยังไม่แตกไม่เสื่อมสภาพนะคะ สภาพสวยแบบนี้เอาไปใช้งานได้เลย บันไดขึ้นข้างนะคะมาสวยมาเดิมนะ แล้วก็โลโก้ Hilux กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัว มือเปิดนะคะเป็นโครเมียมแท้มีเบ้ากันรอยมาให้นะ แต่ว่าไม่ได้เป็น Smart Entry Keyless นะ กระจกพัดเดิมโรงงานนะคะ กระจกเดิมคิ้วกันสาดติดมาให้แล้วเรียบร้อย รถใหม่มากและใช้น้อยพี่ๆเหมือนสภาพน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ได้เบาะแบบปรับไฟฟ้ามานะคะสำหรับผู้ขับก็เป็นเบาะหนังนะ เดินด้ายมาสีขาวสภาพภายในนี้น่าใช้งานเลยนะคะ ข้อดีของรถกระบะแคปนี่คืออะไรพี่ๆหนึ่งเลยนะคะคือมันใส่ของด้านหลังได้เยอะนะ แล้วก็นั่งได้ด้านในนะ ค่อนข้างที่จะพอๆกับรถ4ประตูแน่นอนนะคะ ช่วงขาอะไรอย่างเงี้ยเหยียดได้ปกตินะคะ แต่ว่าจะปรับเอนของตัวเบาะนะ ด้านหลังได้ไม่เยอะเท่า4ประตู เพราะว่ามันจะไม่ตอนที่1นะเขาจะแคบกว่าแค่นั้นเองนะคะ คันนี้ก็จัดได้ว่าสภาพสวยนะคะ เรียมสันโคมบอดี้หัวน็อตมาเดิมทุกจุดไม่มีร่องรอย ไม่มีโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลามาแน่นอนนะคะ สภาพหลังคาด้านบนเนี่ยมาสะอาดสะอ้านเลย รถมือเดียวปี 22 ถือว่าวิ่งน้อยและราคาดีนะพี่ๆ549,000 นะคะ จัดได้เลยนะไมล์30,000นะคะ ตรวจรถให้ทุกจุดมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านมีใบเซอร์การันตีโครงสร้างบอดี้ให้หมดนะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกออโต้1บานแล้วก็ตรงนี้เขาจะเป็นปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะลำโพงข้างประตูมีมาให้นะแป้นเบรกแป้นคลัตช์แป้นเกียร์พี่ๆดูเลย สวยๆนะคะ ยังไม่สึกหรอเลยเบาะตึงๆ และได้เป็นเบาะหนังด้วยนะ โครงสร้างบอดี้ตัวรถเนี่ยมีที่พักแขนมาให้นะคะช่องเก็บสัมภาระด้านใน เกียร์ manual 6 speed นะคะ Eco แล้วก็ Power Mode นี่มีมาให้ เบรกมือนะสภาพเดิมโรงงานนะคะ คันนี้เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะ เครื่องยนต์ปกติสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะคะ มีระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันลื่นไถลมาให้ด้วยและที่สำคัญเลยนะ จอกลางเขาได้เป็นจอสีแบบนี้เลขไมล์39,887 กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นไมล์เดิมตามการใช้งานของเขาเลย ถือว่าวิ่งน้อยมากๆ รถปี 2022 ก็วิ่งตกปีละหมื่นกิโลหมื่นนิดๆเท่านั้นนะคะพวงมาลัย multifunction หนังเดิมจากโรงงานสั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้หมดเลยนะ คันนี้ก็มาสวยนะคะทิปหน้าจอได้นะ กุญแจเป็นแบบรีโมทอยู่นะพี่ๆนะ จอกลางเนี่ยเขาจะได้เป็นจอ touch screen แบบนี้ รองรับ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth USB มีให้นะคะ นี่ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะได้หมดเลยนะ เชื่อมต่อ USB AUX วิทยุเครื่องเสียงใช้งานปกติแบบนี้ ถือว่าคุ้มนะได้รถใหม่ๆเลยนะพี่ๆ Traction Control มีมาให้ จุดชาร์จ USB หรือว่าจะเป็น Power Outlet ช่องเก็บของตรงนี้มีมาให้ครบๆเลยนะคะ ออปชันก็ถือว่าให้มาเยอะเหมือนกันสำหรับกระบะนะ กระจกตัดแสงเขาเป็น manual อยู่นะคะ มีช่องเก็บแว่นตาให้ไฟเก๋งเป็นสีส้มติดปกตินะคะ ที่บังแดดนะ มีกระจกมา 1 บานนะคะ ด้านผู้โดยสารข้างคอนโซลไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะคะ สภาพเนียนๆกริบเลย สะอาดสะอ้านพร้อมใช้งาน ด้านในก็จะได้ในส่วนของหลังคามาสวยๆเดิมๆเลยพี่ๆ ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นต้นๆนะคะหมื่นจริงๆนะใช้ rate ดอกเบี้ยพิเศษได้นะคะถ้าดอกเบี้ยพิเศษกระบะแคปจะเริ่มต้นที่ 3.19 เนาะพี่ๆท่านใดที่อยากผ่อนน้อยปีนะคะก็จะได้ดอกเบี้ยถูกหน่อยนะคะก็สามารถจัดได้แต่จริงๆผ่อนยาวๆได้ 84 งวดเลยนะสำหรับคันนี้ใครสนใจให้รีบทักเข้ามานี่กุญแจเป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบบิดสตาร์ทนะคะแล้วก็เปิดฝากระโปรงไว้รอเดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ด้วยนะคะ ได้เป็นแคปยกสูงเกียร์ manual นะซุ้มล้อมีมาให้เนาะพี่ๆเนี่ยนะตัวรถเนี่ยแต่งมาแล้วเรียบร้อยสภาพสวยเลย ก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะคะดรัมเบรกด้านหลังยางปีเดียวกัน4เส้นได้เป็นยางดันล็อปแม็กเดิมอัลลอยไม่มีร่องรอยนะในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะก็จะเป็นไฟท้ายเดิมนะตัวนี้นะกันชนด้านหลังเขาติดเซ็นเซอร์มาให้4ตำแหน่งกล้องถอยหลังนี่เดิมโรงงานมือเปิดเขาเป็นโครเมียมนะคะ แบตโลโก้มาครบเลยนะไม่มีชำรุดหล่นหายไฟท้ายสภาพสวยๆไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมนะคะไฟเบรกเป็นไฟ LED นะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้หนูบอกเลยว่าได้คุ้มแน่นอนเรียมซันโคมบอดี้หัวน็อตเดิมทุกจุดการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะนี่ไม่มีขยับไม่มีโดนงัดโดนแงะแม็กไลเนอร์สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมสวยทุกฝั่งเดิมทุกมุมนะ ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นนิดๆนะคะ84เทอมนะพี่ๆมาจัดได้เลยนะคะตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวพิเศษโลโก้60 ปีโตโยต้านี้มีติดมาให้แล้วด้วยนะคะนี่ Prerunner Super Pack นะคะแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นแคปเกียร์ manual สภาพกริบเลยนะคะสวยทุกมุมจริงๆบอดี้สีดำด้วยนะคะใครที่หารถไว้ใช้งานรุ่นนี้บอกเลยว่าจัดแล้วไม่มีผิดหวังไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทพี่ๆฟรีดาวน์ผ่อนยาวๆได้84เทอมพี่ๆได้รถสวยๆสภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานนะและมาเดิมทุกจุดพี่ดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยสปอตเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมทุกจุดนะคะ นี่สวยจริงนะคะในส่วนของแผ่นเพจนี้เลขเครื่องเลขหางตรงเลยนะคะ สวยมากๆแจ้งปีผลิตชัดเจนนะใครสนใจหา revo ไว้ใช้งานมาจัดได้เลยไม่มีเงินดาวน์นะคะผ่อนยาวๆ84เทอม สวยทุกมุมนี่ บอดี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยนะแก้มข้างซ้ายขวาเดิมๆแนบๆเลยไฟหน้าเดิมหมดนะคะไม่มีร่องรอยแตกรั่วซึมฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละหมื่นต้นๆนะมีบริการวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้นะคะพี่ๆส่งรถสไลด์ให้ได้ด้วยนะถ้าพี่ๆไม่สะดวกมารับรถเองนะพาช่างพาคนรู้ใจมารู้นะมาดูนะคะถ้าอยู่ใกล้ละแวกใกล้เคียงมีนบุรีกรุงเทพก็เข้ามา test drive มาลองขับได้นะท่านใดสนใจเบอร์ด้านล่างติดต่อมาได้เลยถ้าสีดำเหลือคันเดียวนะคะเดี๋ยวหนูพาเข้าชมห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์นะคะก็จะได้เป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงาน 4 สูบ 16 วาล์วคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2,400 ลิตรนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนไปเนาะพี่ๆ เดี๋ยวดูแลให้อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าแบตมันเก่ามันเสื่อมสภาพ เราเปลี่ยนให้ใหม่ แต่จริงๆ แล้วรถเข้ามาบริษัทเราเปลี่ยนยกเซ็ตนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตไฟหน้าไทโคอิโตะเดิม รูกลมเม็ดอาร์คสภาพสวยๆ โครงสร้างเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถหัวน็อตไฟไม่มีขยับเลยกระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะมา QC ทุกอย่างเดิมโรงงานหม้อน้ำ coolant กรองอากาศสภาพตัวรถทุกอย่างเราเช็คให้หมดนะ มีการขับมีการ test drive นะคันนี้ก็ warranty ศูนย์ยังไม่หมดนะคะ เอาไปเข้าศูนย์บริการมือหนึ่งเข้าห้างได้ปกติเลยนะคะ นี่ปั๊ม ABS สภาพสวยๆ หัวน็อตนะไม่มีขยับเลยปั๊มเดิมโตโยต้านะคะ สภาพกริบทุกฝั่งนะกระโหลกซุ้มล้อมาสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แผ่นกันความร้อนฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมโรงงาน sealer บางๆ นิ่มๆ สปอตเม็ดอาร์ตสวยๆ แบบนี้พี่ๆ จัดได้เลยไม่มีผิดหวังนะคะสำหรับใครที่สนใจเจ้าคันนี้ก็ กิ้งก้างมาหาหนูได้นะ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้นะคะรถมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์มานะคะใครสนใจฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นนิดๆจริงๆนะคะคันนี้ 549,000 บาทได้ revo ปี 2022 เกียร์ manual พี่ๆท่านใดสนใจทักเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอันอันคอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะฝากไว้ด้วยกับ revo Cab เกียร์ manual คันนี้ปีใหม่ไมล์น้อยเลยฟรีดาวน์อีกต่างหากไม่ต้องใช้เงินออกรถ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องหาค้ำไม่ต้องหากู้ร่วมนะคะพี่ๆท่านใดสนใจให้รีบทักเข้ามาก่อนติดจองนะ เบอร์ด้านล่างไลน์ด้านล่างติดต่อได้นะพี่ๆโทรได้เลยไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะคะ ดึกดื่นแค่ไหนก็โทรมาได้นะคะสำหรับวันนี้หนูลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ